มากันที่เรื่องนี้ดีกว่า โอ้โห แต่เรื่องนี้
อันนี้ร้อนแรงที่สุด
ผมหวาดเสียวว่าจะมีคนติดคุกก็เพราะเรื่องนี้จริง ๆ นะ
เรื่องนี้ แรงกว่าค่ะ
จริงๆนะ เรื่องนี้
ต้องบอกว่าแรง
เฉียดคุกจริง ๆ นะ
มาได้ยังไงเนี่ย
โอเค ย้อนกลับไปเมื่อวันที่1วันจันทร์ที่1กันยาใช่ไหม
1 กันยายนวันจันทร์เมื่อวานวันอังคารวันนี้วันพุธที่3ค่ะเอาดูไทม์ไลน์ทีละวัน
โอเค ย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์1กันยา
ค่ะ
มีไอ้โม่งปล่อย เอกสารมา2แผ่น ไปดูเอกสารทั้ง2แผ่นนั้นสิครับมันเป็นเอกสารอะไร
อ่ะเมื่อวานเราก็นำเสนอแหละอ่ะไปดูกันฉบับนี้แหละ
ไปดูเอกสารทั้ง2 แผ่นนั้น
มันว่อนมันแชร์กันไปทั่วแล้วทุกคนมีหมดละ
ไอ้2แผ่นเนี่ยมันเป็น เอกสารที่ระบุว่าเป็นประกาศแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เอากันแบบโฟกัสเลยนะ เอกสาร2แผ่นนี้ ถูกอ้างว่า เป็นพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งท่าน
งสราวุธทรงศิวิไลเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแทน
อาจารย์ปัญญาอุชาชน
โอเค แต่คราวนี้ไปดูที่ล้อมกรอบที่เราเด้งขึ้นมาให้เห็นชัดๆบรรทัดสุดท้ายของเอกสาร2แผ่นนี้
เอาดูแค่ตรงนี้แหละ
ประกาศณวันที่
29 สิงหาคมพุทธศักราช 2568
หมายความว่า มีโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณสราวุธเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยมีผลณวันที่ 29 สิงหา
ใช่ค่ะ
2568
68 ก็คือถ้าฉบับนี้เขียนว่า 29 สิงหาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ในบัดดลนะยิ่งกว่าไฟไหม้ป่า เพราะ 29 สิงหาคือวันตัดสินคดีนายกอิง
ใช่ค่ะ
และหนึ่งในตุลาการที่ร่วมพิพากษา นายกอิงก็คือปัญญาอุชาชน
ถูกต้องคนนี้แหละ
ก็เป็นปัญญาคนเดียวกันกับที่ถูกระบุชื่อในโปรดเกล้าฉบับบนจอขณะนี้ มีโปรดเกล้า
ตั้งคุณสราวุธมาแทน
ให้ สราวุธเข้ามาแทนปัญญาประกาศณวันที่
29 สิงหาหมายถึงในเอกสารฉบับนี้นะ
29 แต่ในวันที่ 29 ปัญญานั่งร่วมตัดสินคดีอิงแปลว่าอะไร
ค่ะ
โอ้โห มันก็ต้องไฟไหม้ป่าสิ
แน่นอนค่ะเขาก็เอาประเด็นนี้มาเป็น
ไฟไหม้ป่าสิ
ข้อต่อสู้เหมือนกัน
ไฟไหม้ป่าสิ
แต่
นั่นคือวันที่1นะ
1 กันยา
ขยับมาวันที่2ก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ค่ะ
สักบ่ายๆเย็นๆบ่ายๆเย็นๆปรากฏว่า
บ่ายๆแก่ๆนิดนึงใช่ บ่ายๆมาทางค่อนมาทางเย็น
ในราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ โปรดเกล้าฉบับหนึ่ง
ค่ะ
โอเคไปดูโปรดเกล้าฉบับนั้นสักนิดสิครับว่าเป็นโปรดเกล้าอะไรบนจอครับ บนจอ ปรากฏว่า2 กันยาในราชกิจจาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้ง อืมฮึ อืมฮึอืมฮึอืมฮึคนละฉบับไหม
ไม่ใช่ละ คนละฉบับ
คนละฉบับหรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นการแต่งตั้งกรรมการการเลือกตั้ง
อ๋อหยิบเอกสารผิด หยิบเอกสารผิด หยิบเอกสารผิด หยิบเอกสารผิด
ขออภัย
กลับขออภัย คือค้างบนจอไว้อย่างนี้นะ ก็จะเป็นประกาศแต่งตั้งตุลาการนั่นแหละ แต่เป็นประกาศแต่งตั้งที่ประกาศณวันที่30สิงหา
ค่ะ
ไม่ใช่29สิงหา
ค่ะ
ใช่ไหม หรือยังไง
ใช่ใช่อันนี้คนละฉบับกันนี่เปิดฉบับที่ถูกต้องแล้วจริงๆประกาศจริงต้องเป็นประกาศที่บอกว่าแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและไฮไลท์ข้างล่างเนี่ยจะเป็นประกาศณวันที่30สิงหาคมพุทธศักราช2568นะคะเป็นการแต่งตั้งสราวุธทรงศิวิไลเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
โอเค
เอกสารฉบับนี้ผิดแต่เรามีฉบับที่ถูกต้องขออนุญาตยืนยันในมือถือ
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้ เอากันอย่างนี้ฟังปากผมก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูนี่
ในราชกิจจาวันที่2กันยา
ใช่ค่ะ
ได้เผยแพร่ประกาศแต่งตั้งตุลาการศาล
ศาลรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
ถูกต้องค่ะมีค่ะ
อ้างอิง พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง สราวุธ เข้ามาทำหน้าที่แทนปัญญาอุชาชน
ทรงศิวิไล ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรทัดสุดท้ายประกาศณวันที่30สิงหา
ถูกต้องค่ะ
แต่วันตัดสิน คดีนายอุ๊งอิ๊งก็คือ 29และวันที่ปัญญาอุชาชนยังทำหน้าที่ตุลาการตัดสินคดีความก็คือ 29ถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็ในเมื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งสราวุธลงวันที่ 30
มีผล ใช่ค่ะถ้าในราชกิจจานะบอกประกาศในวันที่30สิงหานะ
ดังนั้
ก็ไม่ได้มีผล
น คำวินิจฉัยและคำตัดสินคดีนายอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพราะถือว่ายังทำหน้าที่อยู่ไงเพราะว่าโปรดเกล้าตั้งคุณสราวุธมาเป็น30ไม่ใช่29
ต่อไปนี้คือคำถาม
ค่ะ
ต่อไปนี้คือคำถาม โปรดเกล้าในหลวง เรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่1กันยา กับโปรดเกล้าแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ 2ที่ถูกเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่2กันยา
ค่ะ ค่ะ
โปรดเกล้าฉบับไหนของจริงของปลอม
นั่นสิ
มีใครปลอมโปรดเกล้าหรือไม่ น่าสนใจนะ
ค่ะ
น่าสนใจนะ
เนี่ยแหละตอนนี้คนก็เริ่มมาจับข้อสังเกตประเด็นนี้ละ
น่าสนใจนะ ข้อความที่ทีมงานส่งเข้ามาก็สอดรับกับสิ่งที่เราอธิบายไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ตกลงฉบับที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่1จริงหรือปลอมถ้าจริง ราชกิจจาก็เอาโปรดเกล้าปลอมมาเผยแพร่
อืม
แต่ถ้าโปรดเกล้า ที่ราชกิจจาหยิบมาเผยแพร่ในวันที่2เป็นของจริง แสดงว่าโปรดเกล้าฉบับที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่1กันยาก็เป็นของปลอม
อืม
ฉบับที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่1กันยาเนี่ยระบุว่าประกาศมาณวันที่29คือวันที่ตัดสินคดีนายกอิง
ค่ะ
แต่โปรดเกล้าฉบับที่ปรากฏอยู่ในราชกิจจาเนี่ย ประกาศมาณวันที่30หลังวันตัดสินคดีนายกอิง
อืม
สัญชาตญาณ และโดยระบบระเบียบทางราชการต้องยึดสิ่งที่ปรากฏใน
ราชกิจจานุเบกษา
ราชกิจจา ถ้ายึดเอาราชกิจจานุเบกษาเป็นตัวตั้งแสดงว่าเอกสาร2แผ่นที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่1มันปลอม ใครปลอมโปรดเกล้า ต้นทางมาจากไหน น่าสนใจนะ
ใช่แล้ว
ผมว่าเรื่องนี้ใหญ่มาก
รอดูตอนต่อไปแล้วกัน
มากจริงๆโอเค มันจะจริงมันจะปลอมก็วางไว้ก่อนนะ